จำค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆเข้าคำน้อยๆจำตอนปลาร้ามันจังอร่อย หัวใจจิบจิบจีบเบาๆเบา
ว่าปุ๋ยอินทรีย์แซมโกใส่กับมันสิดีขนาดนี้มาใส่กับข้าวดีขนาดนี้เยี่ยมจริงๆค่ะ
เคยกินบ่ก่อนสิมาของเกี่ยว จกฟันข้าวเหนียวจำตอนปลาร้า เคยกินบ่ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วบอง กินเป็นบ่น้อเคยกินบ่จ้า สาสาค่อยๆจำคำน้อยๆค่อยเติมค่อยเต็ม จำแหงสิเข็มเข้มไปเปิดคอมันบ่อร่อยจีบสาวสำน้อย ก็คือกันเด้อจ้า ค่อยๆคบหา
คูโตเยี่ยมจริงๆ
อย่าใจฮ้อน
ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกล้วยชัยคนไทยบ้านครับผมยังยืนอยู่ในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับก็มีกระแส วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับที่ตอบรับเข้ามาในส่วนของกล้วยชัยคนไทยบ้านบอกว่า ที่บอกว่ามันสำปะหลังอะไรพันดูบงดูใบน่ะนะที่บอกว่าได้ผลผลิตเกือบไร่ละสามตันกว่ามันสี่เดือนห้าเดือนได้ไร่ละสามตันกว่านี่แล้วตอนนี้เกษตรกรท่านนั้นไปไหนหายไปไหนหรือว่ามาเป็นเพียงแค่ background ให้กับบริษัทหรือเปล่ามาคุยโม้โอ้อวดหรือเปล่า ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าบุคคลท่านนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นครูอีกหนึ่งท่านในในส่วนของภาคปฏิบัติเกี่ยวกับบริษัทของบริษัท ดี เอส พี ครับซึ่งตอนนี้ท่านก็มีภารกิจที่ต้องทำช่วยเหลือบริษัทนั่นก็คือทำข้าวพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเคย ได้ยินไปก็คือพันธุ์คู่โต ห้าสี่นะครับวันนี้ข้าวพันธุ์นี้นะครับ ปีหน้านะครับจะถูกส่งให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สั่งจองมาแล้วเบื้องต้นนะครับก็ให้เป็นการขยายพันธุ์ไปนะครับตอนนี้ผมยังยืนอยู่ในแปลง แปลงพันธุ์ข้าวนะครับที่เป็นพันธุ์ข้าวที่ทางบริษัทเราคิดแล้วก็วิจัยขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศนะครับได้พันธุ์ดีนะฮะดินก็จะดีเพราะถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์แซมโกแล้วก็ที่สำคัญนะครับผลผลิตจะต้องดีด้วยเดี๋ยววันนี้เกษตรกรท่านนั้นนะครับก็ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับท่านอีก
ค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆ
ทีนึงฮะแล้วก็ไปเห็นหน้าค่าตากัน
เข้าคำน้อยๆจำตอนปลาร้ามันจังอร่อย
ดีๆครับสำหรับแม่ แม่มูลนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับท่านผู้ชม
หัวใจจิบจิบจีบเบาเบาเบาค่อยๆจีบสาวซ้ำน้อยคือจำปลาร้าสาสาค่อยๆ จีบสาวซ้ำน้อย
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมายืนอยู่กับในส่วนของแม่มูลนะครับคนที่นี่นะฮะบอกว่ามีเกษตรมีเกษตรกรแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านโทรมาสอบถามเกี่ยวกับทั้งเรื่องพันธุ์มันสำปะหลังวันนี้ มาถึงอีกหนึ่งช่วงครับก็คือหลังจากที่ทำมันสำปะหลังแล้วนะครับแปลงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นั่นคือแปลงแปลงนาข้าวนะครับแปลงข้าวพันธุ์นี้เป็น ในส่วนของบริษัท ดี เอส พี นะครับอันนี้สั่งก็คือให้ทดลองพันธุ์นะครับแล้วก็เพื่อที่จะ ขยายต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ได้ใช้เดี๋ยวเรามา สอบถามแม่มูลว่าแปลงข้าวที่ที่แม่มูลปลูกทั้งหมดเนี่ยนอกเหนือจากแปลงแปลงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่ไร่แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์คู่โตไปเท่าไหร่แล้วถ้าเห็นผลผลิตออกมาอย่างนี้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาสอบถามกับแม่มูลสวัสดีครับแม่มูลครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าช่วยแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแม่
สวัสดีค่ะ ฉันนางขมูลจดาค่ะ
แม่ขมูลยศดาเนาะอยู่อยู่บ้าน
บ้านสองห้องค่ะ
บ้านสองห้องเนาะอ่าอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
นะก็เรื่องมันสำปะหลังผ่านไปแล้วอันนั้นผ่านแล้วสำหรับแม่มูลก็คือสำหรับปุ๋ยอินทรีย์แซมโกผ่านไหมกับมันสำปะหลังผ่านนะ
ค่ะ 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 ผ่านค่ะผ่านค่ะ
อ่าแล้วก็อาหารเสริมพืชออโต้เทอร์โบแต่มารอบนี้นะชี้เป็นชี้ตายเลยครับท่านผู้ชมนะแปลงนาทั้งหมดของแม่มูลที่อยู่นี่ทั้งหมดกี่ไร่
สิบห้าไร่ค่ะ
สิบห้าไร่
ค่ะ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แซมโกไปกี่ลูกแปลงนี้
สิบลูกค่ะ
ใช้ไปสิบลูกสิบห้าไร่ใช้สิบลูกปกติใช้เคมีเยอะไหมแต่แปลงนี้
ค่ะ ค่ะ ปกติก็ปีกายนี่สิบสามลูกค่ะ แต่ปีถัดไปก็สิบห้าลูกค่ะ
อ๋อก็คือสิบห้า สิบสามสลับกันอยู่ประมาณนี้สิบห้าถึงสิบสามถึงสิบห้าลูกแต่มาปีนี้เห็นบอกว่าใช้กับมันสำปะหลังแล้วมันได้ผลดีก็เลยลองอใช้ลองลองดูสิบลูก
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเอามาใช้แล้วเป็นยังไงความแตกต่างจากทุกปี
ก็ ได้ผลดีค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ฮวงข้าวค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้าวที่เป็นข้าวที่จะออกปีหน้าก็คือจะเป็นพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะครับอันนี้
ค่ะ
คู่โตห้าสี่นะครับท่านผู้ชมนี่พันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็ข้าวส่วนที่อยู่ด้านหลังอ่ะที่ว่าเป็นที่แม่มูลทำเลย มีแต่ก่อนหน้านี้มีประสบปัญหาอะไรไหม
ก็มีมีอยู่ค่ะ
ข้าวแปลงนี้
ก็เป็นโรคไหมค่ะ ก็มันก็หมากก็สิบ่สมบูรณ์ปานนี้แหมค่ะ
แต่ก่อนทุกปีที่ทำมาคือข้าวเป็นโรคแล้วก็ผลผลิตจะไม่ได้ดีขนาดนี้แต่มาปีนี้ก็คือเรื่องโรคเป็นไง
ค่ะ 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 เรื่องโรคก็บ่มีปัญหาปานใดค่ะ สมกับ
ก็คือก็คือลดลง
ค่ะ ดำหล้าแหมค่ะ ปีนี้ฝนมาช้าค่ะ ดำเดือนสิบจั่งค่อยได้ดำแหมค่ะ
อ๋อก็คือปกติเนี่ยข้าวก็เขาจะต้องเดือนอ่าถ้าถ้าช้าสุดก็ต้องประมาณสิงหาวันแม่ประมาณนี้นะแล้วก็ต้องมาเกี่ยววันพ่อประมาณนี้ที่เขาที่เป็นเป็นต้นตำรับในการทำนาเลยแต่ว่าปีนี้มามาปักดำเอาช่วงเดือน
ค่ะค่ะค่ะ เดือน ต้นเดือนกันยาค่ะ
ต้นเดือนกันยาเลยโอ้โหแล้วก็เห็นบอกว่าสภาพ
ค่ะ ค่ะ
ต้นพันธุ์หรือว่าก้าที่เอามาดำก็คือก้าแก่แล้ว
ค่ะ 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 ก็บังแล้วส่วนหนึ่งค่ะ
ก้ามันแก่แล้วนะครับ
ค่ะส่วนใดงามก็สิบังค่ะ
อ๋อแต่ว่าผลผลิตออกมาอย่างนี้แม่มูลประทับใจไหม
ประทับใจค่ะพอใจมากค่ะ
คิดว่าผ่านไหมอ้าวผ่านไหมกับมันสำปะหลังผ่านแล้วกับข้าวเป็นไง
ผ่านค่ะ ค่ะ กับ กับข้าวปกติซุปีก็หมากก็สิบ่ดีปานนี้แหมค่ะ แต่ว่ามาปีนี้ก็เป็นที่พอใจมากที่สุดค่ะ
อ๋อ เห็นบอกแปลงที่เรายืนอยู่นี่ก็คือที่เราเอามาทำพันธุ์เนี่ยแปลงนี้ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเป็นพื้นที่นาที่ไม่ที่ไม่ได้มีความอุดมสมบูรณ์อะไรด้วยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะปกตินาของฉันนี่มันก็เป็นนา ดินเสื่อมสภาพจักหน่อยไหมค่ะถ้าบ่พอปุ๋ยแต่เมื่อก่อนใส่ปุ๋ยเคมีไหมค่ะก็ต้องหว่านสองครั้งหรือสามครั้งยังค่อยยังค่อยสิได้ผลดีไหมค่ะ
ครับ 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 ครับแต่นี่มาหวานครั้งเดียวเลย
ค่ะครั้งเดียวค่ะฉีดตามไปได้ออโต้ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าว่าคือตอนนี้กระแสปุ๋ยซีแซมโกทั้งบ้านเราก็ทั้งทั้งหมู่บ้านใช้เนี่ยมันได้ผลกันหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่มาที่มาครับท่านผู้ชมเพราะว่ากระแสมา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 เยอะเหลือเกินบอกว่า
ค่ะ
อ่าแม่คำมูลไปไหนแม่มูลไปไหนบอกจะมามามาโกหกพี่น้องเกษตรกรไหมวันนี้มาให้เห็นจ่าๆแล้วครับท่านผู้ชมกับแปลงนาของแม่มูลที่เราอุตส่าห์ซุ่มทำมาเป็นระยะเวลาเกือบจะสามเดือนนะครับที่กว่าจะได้ให้ให้ผลผลิตออกมาถึงขนาดนี้นะครับสุดท้ายนี้อ่ะอยากให้แม่มูลฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับแม่
ค่ะก็ฉันขอฝากพี่น้องเกษตรกรนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะลดต้นทุนนะคะลองหันมาใส่ปุ๋ยซีแซมโกตาสายฟ้าสายฝนลองเมืองค่ะพร้อมกับฉีดไปได้น้ำยาอาหารเสริมของออโต้นะคะใส่แล้วพี่น้องสิได้เห็นผลจังดิฉันนี่แหละค่ะ
ครับ ครับผมครับนี่ก็คือในส่วนเลยนะครับเห็นไหมครับจริงๆแล้วความจริงทุกอย่างนะครับผมพร้อมที่จะให้พี่น้องเกษตรกรตรวจสอบได้เลยว่าปุ๋ยซีแซมโกแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมออโต้เทอร์โบใช้ได้ผลจริงไหมนะครับเสียงที่พี่น้องคำถามที่พี่น้องถามผมมานะครับ ทุกคำถามนะครับจะถูกกล้วยชัยคนไทยบ้านคนนี้นะครับพาไปตามหาความจริงให้ได้เพราะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่นั่งฟังผมแล้วก็แม่มูลอยู่ที่อยู่ทางบ้านไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเชื่อผมไม่จำเป็นต้องเชื่อแม่มูลถ้าท่านไม่ได้ลองด้วยตัวเองเพราะนั้นแล้วอยากทราบรายละเอียดหรือว่าสนใจติดต่อข้ออยากทราบข้อมูลอะไรก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมกล้วยชัยคนไทยบ้านพร้อมที่จะให้ข้อมูลพี่น้องเกษตรกรนี่นะครับการทำเกษตรไม่ใช่บอกว่าใครที่ทำมายาวนานกว่ากันใครที่กล้าเปลี่ยนเท่านั้น
ใจจอยปากละ
ถึงจะทำให้
ใจเป็นเอื้อนเห็นดาเทินแล้วอายสไตล์
การทำเกษตรนะครับ มี ผลกำไรที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสักนิดนึงครับ
ไม้
สำหรับวันนี้ผมแล้วก็แม่มูลนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนก่อนจากคู่โตเยี่ยมไหมแม่เยี่ยม
จีบเบาๆแล้วเบากันค่อยๆใต้ทีละน้อยคือจำต้นปลาร้าถ้าเห็นด้วยเด้อจ้า ก็ส่งยิ้มมา ค่อยๆ